เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ จะเป็นสูตรคำนวณนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะจะเป็นสูตรเด่นบนนะคะ สลับกันไปนะคะสำหรับบนและล่างนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ จะก็ค่อนข้างเดินดีอยู่นะคะ แต่ว่าก็มีหลุดบ้างนะคะ แต่จะเป็นสูตรระยะสั้นจะส่วนใหญ่นะคะ ดิฉันต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าไม่มีสูตรไหนที่มันจะอยู่ยั่งยืนนะคะ แต่ก็มีบางสูตรที่เป็นสูตรอมตะ ดิฉันก็จะติดดาวไว้นะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะสำหรับช่องของดิฉันนี้จะลงคลิปหวยไทยสูตรคำนวณที่เป็นสูตรง่ายๆนะคะ แต่สูตรยากดิฉันก็จะคัดไว้นะคะ ปกติแล้วดิฉันจะทำหวยฮานอยนะคะ แล้วก็มีหวยไทยด้วยแต่จะเป็นสูตรเก็บสถิติค่ะ ซึ่งสำหรับหวยไทยสามารถทำเป็นสูตรคำนวณได้ เพราะว่ามันมีระยะเวลาให้เราได้คำนวณนะคะสำหรับหวยฮานอยหวยลาวนี้มันสั้นเกินไปที่จะคำนวณได้นะคะ ก็เป็นสูตรสถิติไปแต่จะอยู่อีกช่องหนึ่งนะคะ ก็คือช่องคนวางเลข Channel ซึ่งช่องนี้เป็นช่องสำรองก็ลงให้แต่แนวทางของสูตรหวยนะคะ สูตรหวยไทยนะคะ เรามาดูของเด่นบนกันนะคะ สูตรนะคะก็จะไม่ยากเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ดิฉันจะทำสูตรง่ายๆ ที่คุณผู้ชมเข้าใจเข้าใจง่าย แล้วก็จะไม่ทำคลิปที่นานเกินไปนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อค่ะ เพราะดิฉันเองก็ไม่ชอบดูคลิปนานๆนะคะ ก็สูตรนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ หลักแสนนะคะของรางวัลที่หนึ่งบวกกับหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้นะคะหกบวกศูนย์นะคะ เท่ากับหกนะคะหกนะคะ บวกหนึ่งคงที่นะคะเอาลบหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ลบหนึ่งคงที่นะคะ เท่ากับห้านะคะ บวกหนึ่งคงที่เท่ากับเจ็ดค่ะ อันนี้เด่นบนนะคะห้า หก เจ็ดนะคะหวยออกนะคะหนึ่งศูนย์หกล่างเจ็ดศูนย์นะคะ เข้าที่หกนะคะ หลักหน่วยนะคะ แล้วก็งวดต่อมานะคะดิฉันทำตรงกลางก็ได้ค่ะไม่รู้เบียดริมๆอยู่ทำไมนะคะ หลักแสนนะคะ บวกหลักสิบนะคะ บนนะคะ ก็คือรางวัลที่หนึ่งนะคะเก้าบวกศูนย์นะคะ เท่ากับเก้าค่ะเก้าลบหนึ่งคงที่นะคะ เท่ากับแปดค่ะเก้าบวกหนึ่งคงที่เท่ากับศูนย์นะคะ ถ้าคุณผู้ชมที่ดูสูตรหวยบ่อยๆจะรู้นะคะว่าสิบก็ต้องชักศูนย์นะคะ ชักตัวหลังนะคะแปดเก้าศูนย์นะคะ หวยออกนะคะเจ็ดแปดเก้าล่างหกสี่นะคะ เข้าที่เก้าค่ะ จริงๆมันก็เข้าแปดด้วยนะคะ ดิฉันก็ลืมไปนะคะ มันก็เข้าทั้งแปดและเก้าค่ะ อันนี้เป็นเด่นบนนะคะ เข้าทั้งเก้าและแปด งวดต่อมานะคะ หลักแสนนะคะ บวกหลักหน่วยของหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งค่ะ หนึ่งบวกแปดนะคะ เท่ากับ เก้าค่ะ เก้านะคะ ลบหนึ่งคงที่เท่ากับแปด แปด เก้านะคะ บวกหนึ่งคงที่เท่ากับศูนย์นะคะ หวยออกนะคะ แปดศูนย์ห้า ล่าง ศูนย์แปด ค่ะ เข้าที่ ศูนย์นะคะ จริงๆมันก็เข้าหลักร้อยนะคะ แต่สูตรของดิฉัน ดิฉันจะไม่ทำหลักร้อยนะคะ หลักร้อยถือว่าไม่เข้าค่ะดิฉัน สูตรของดิฉัน ถ้าบอกว่าเด่นบนหมายความว่าสิบหน่วยเท่านั้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวหลักร้อยแยกอีกสูตรหนึ่งค่ะ มันมีหลักร้อยของมันอยู่นะคะ ก็หวยออกนะคะ แปดศูนย์ห้า ล่าง ศูนย์แปด ก็เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักสิบนะคะ แปดไม่เกี่ยวนะคะ แปดเป็นหลักร้อย ดิฉันไม่นับนะคะ ว่าเป็นข้างบนค่ะ ข้างบนดิฉันนับแค่สิบหน่วยเท่านั้นนะคะ งวดต่อมาค่ะ สามนะคะ ก็คือหลัก หลักแสนนะคะ บวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนะคะ สามบวกศูนย์เท่ากับ สามค่ะ สามนะคะ ลบหนึ่งคงที่เท่ากับสองนะคะ สามบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสี่ค่ะ หวยออกนะคะ ศูนย์เก้าสาม ล่างหนึ่งสี่นะคะ เข้าที่สามนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ ยังคงเดินอยู่นะคะ งวดต่อมานะคะ สำหรับงวดต่อมาหลักแสนนะคะ บวกกับหลักสิบ รางวัลที่หนึ่งนะคะ แปดบวกเก้านะคะ เท่ากับสิบเจ็ดค่ะ ก็คือเจ็ดนะคะ เจ็ดลบหนึ่งคงที่เท่ากับหกนะคะ หกบวกหนึ่งคงที่เท่ากับแปดนะคะ ก็หวยออกนะคะ หนึ่งเก้าหกล่างห้าแปดค่ะ เข้าที่ หกนะคะ หลักหน่วยนะคะ สำหรับงวดที่แล้ว แต่ดิฉันสังเกตมา สังเกตมาก็คือเขาจะค่อนข้างมาทางข้างหลังมากกว่านะ คือสองตัวข้างหลังนี้มากกว่านะคะ ที่สังเกตมาเขาจะมาข้างๆมาสองตัวข้างหลังนี้มากกว่า ก็มาดูกันค่ะว่า ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นเลขอะไรนะคะ หวังว่า จะไม่ต้องคิดมากนะคะ รางวัลที่ หนึ่งนะคะ หลักแสนนะคะ บวก หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกเก้าค่ะ เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์มาอีกแล้วนะคะ ศูนย์จะมาทั้งบนทั้งล่างไม่ได้นะคะ ศูนย์นะคะ ลบหนึ่งคงที่เท่ากับเก้าค่ะ เก้านะคะ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่เท่ากับหนึ่งค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เป็นเด่นบน ดิฉันบนนี่ดิฉันให้ไปแล้วสองสูตรนะคะ ก่อนหน้านี้ ซึ่งก็จะมีสูตรเด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสูตร สามสี่ จะเป็นจะได้สามสี่นะคะ เด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะคะ ได้สามสี่ อันนี้ได้ ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งดิฉันให้อีกอีกอีกคลิปหนึ่งอีกสูตรหนึ่งให้ไปก็คือเป็นสูตรสิบบนนะคะ สิบบนจะเป็น แปดศูนย์หนึ่ง หรือว่าหรือว่า หรือว่า อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็น สิบบนนะคะ สูตรที่ดิฉันให้ไปสิบบน อันนี้คือ เด่นบนนะคะ หรือว่าเราจะตัดได้ศูนย์กับหนึ่งแล้วที่จะเป็นสิบ เพราะว่ามันมีเหตุผลนะคะ เพราะว่าเก้าเนี่ยในตารางสถิติไม่ใช่ตารางสถิติที่ดิฉันทำ เลขดับนะคะเก้ามันก็ดับบนอยู่นะคะ ซึ่งก็เหมือนกับอันเนี้ย เหมือนกับสูตรเนี้ยเก้ามันดับบนแล้วมันก็ชนกับ สูตรนี้ที่มีศูนย์กับหนึ่งมันชนกันที่จะเป็นหลักสิบนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ เขาเป็นสูตรสิบบนนะคะ เราจะได้สองตัวตั้งแต่ ต้นเดือนกันขนาดนี้เลยเหรอ ไม่นะ สูตรเด่นบนอีกสูตรหนึ่งมันจะเป็นสามสี่ มันจะเป็นสามสี่นะคะ ถ้าศูนย์กับหนึ่งเป็นหลักสิบเราก็จะตัดได้แล้วนะคะเนี่ย มันก็จะตัดได้เดี๋ยวดิฉันเขียนดูนะคะ หลักสิบนะคะ ศูนย์กับหนึ่งเป็นหลักสิบก็ แล้วก็เด่นบนอีกอันหนึ่งมันเป็นสามกับสี่นะคะ ก็จะได้ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์สี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แต่อย่างที่บอกที่ที่ที่ตัดตัดเลขเก้าออกไปเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะมันเป็นดับดับบนของดิฉัน แต่ว่ามันสูตรนี้มันก็มีหลุดนะคะ ไม่เหมือนล่างนะคะ ที่ว่าไม่เคยหลุดมาสามสิบสองงวดนะคะสำหรับดับล่างของดิฉัน ดับล่างดิฉันดับบนดิฉันมีสองสูตรนะคะ ซึ่งมันไปตรงกับอันเนี้ย สามกับสี่เนี่ยสี่มันก็ดับบนของดิฉันอยู่ แต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าสูตรนี้มันมีหลุดนะคะ สูตรดับของดิฉันอะ เก้ามันก็ไปเป็นเลขดับด้วย มันจะเหลือแค่นี้เหรอ มันจะเหลือแค่นี้เหรอบน ดูกันยาวๆค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ยังสรุปไม่ได้นะคะ เพราะว่าบนเพิ่งจะมาแค่สามสูตรเองค่ะ มันจะไปขนาดนั้นเลยเหรอคะ ก็ดูกันยาวๆก่อนนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ดิฉันปกติแล้วดิฉันจะทำหวยฮานอยนะคะ แต่ไม่ได้ทำที่ช่องนี้นะคะ จะทำที่ช่องเอ่ออันนี้คือปักหลักแล้วนะคะ ปักหลักนะคะสิบหน่วยแล้วนะคะ เอ่อทำที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ช่องนั้นเป็นช่องหลักค่ะ จะทำหวยฮานอยหวยลาวนะคะ ก็คุณผู้ชมไปชมได้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ นั่นช่องหลักค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะ เมื่อก่อนก็เป็นหวยลาวค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยกมาให้เป็นหวยไทยนะคะ สูตรคำนวณไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกอึดอัดค่ะ มีสูตร รู้สูตรถูกหวย แต่คนดูไม่ถูกหวยก็อยากให้ถูกเหมือนกันค่ะ ก็นำมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ อันนี้แค่เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่า เรายังไม่รู้ค่ะ มันอีกหลายสูตรนะคะ ยังมีอีกหลายสูตร อันนี้เป็นแค่ สูตรแค่ชุดเอ่อสูตรนี้เป็นสูตรแค่สูตรที่สามที่ดิฉันลงให้นะคะ ก็ชมกันยาวๆนะคะ ขอให้คุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามกันไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ